สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ War World โลกแห่งสงครามกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอัปเดตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันดีกว่านะครับ โดยการอัปเดตตรงนี้เองจะเป็นการสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานจากข่าวต่างๆ ที่มาจากทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งอิสราเอลแล้วก็ทางฝั่งของอิหร่านด้วยนั่นเองครับ เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผมเกิดเหตุการณ์การโจมตีอิหร่านขึ้นครับ เหตุการณ์นี้เองเนี่ยเป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์การต่อสู้กันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลที่เปิดฉากซัดกันโดยตรงแล้วนะครับ เหตุการณ์นั้นก็ลุกลามมาจากการเริ่มโจมตีสถานกงสุลของอิสราเอลที่ได้โจมตีสถานกงสุลของอิหร่านในกรุงดามัสกัสที่ซีเรีย แล้วจากนั้นอิหร่านเนี่ยก็ได้จัดฝูงขีปนาวุธแล้วก็ฝูงโดรนเนี่ยใส่อิสราเอลนะครับ แต่อิสราเอลเนี่ยก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ ดูเหมือนว่าจะมี missile เนี่ยเล็ดลอดไปได้บางส่วนนะครับผม แต่ตรงนี้เองยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยัน 100% ว่ามันเล็ดลอดไปได้มากน้อยขนาดไหน ทางอิสราเอลเนี่ยก็บอกป้องกันได้แทบจะทั้งหมดเลย มีหลุดเข้ามาแค่ 7 ลูกเท่านั้นเอง แต่ทางสื่อฝั่งอิหร่านเนี่ยก็บอกว่ามันเล็ดลอดเข้าไปได้มากกว่านั้น และการโจมตีจากเฮสบอลเลาะห์ที่โจมตีมาจากเลบานอนเองก็สามารถทำลายแบตเตอรี่ของไอออนโดมที่มีมูลค่าสูงเป็นแบบพันล้านดอลลาร์หรือว่า 30,000 กว่าล้านบาทได้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยให้ทุกคนมาลองชั่งน้ำหนักกันเองละกัน เพราะพูดตรงๆว่าเราก็ไม่สามารถไปหาข้อมูลยืนยันมาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราก็ได้ดูข่าวทั้งสองฝ่ายและเอามาเกลี่ยๆกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ที่นี่เองเนี่ยนะครับผมในเหตุการณ์การโจมตีเมื่อวานเองเนี่ยอิสราเอลเองนั้นยังไม่ได้ออกมายอมรับว่าตัวเองเป็นคนโจมตีนะครับแต่ทว่าการโจมตีเนี่ยมีแหล่งข่าวบอกว่าได้มีเหตุการณ์รายงานการระเบิดอยู่ที่ 7 เมืองแล้วก็ฐานทัพในอิสฟาฮานอีกหนึ่งที่ด้วยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยหลังจากเหตุการณ์มันสงบลงนะครับผมดูเหมือนว่าการโจมตีนั้นจะไม่ได้รุนแรงที่หลายๆคนคิดนะครับผมจากรายงานเองเนี่ยอิสราเอลนั้นเล็งเป้าหมายไปทั้งหมด 9 ที่นั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยตอนแรกมีข่าวว่าจะเป็นการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์หรือเปล่าตอนนี้มีการยืนยันออกมาแล้วว่าไม่ใช่การโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับผมไม่มีโรงงานนิวเคลียร์ใดๆเสียหายทั้งนั้นนะครับผมแต่จะมีตรงอิสฟาฮานนี่แหละที่ใกล้กับโรงงานนิวเคลียร์แต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายแล้วก็ไม่ได้เล็งไปที่โรงงานนิวเคลียร์แต่อย่างใดการโจมตีนั้นโจมตีมาด้วยโดรนนั่นเองนะครับและจากข้อมูลจากฝั่งอิหร่านเองเนี่ยได้บอกว่าพวกเขาสามารถสกัดการโจมตีนี้ได้หมดทางอิสราเอลเองเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงแต่อย่างใดว่ามันสามารถเล็ดลอดอะไรไปได้ยังไงบ้างเพราะว่าอิสราเอลเองเนี่ยยังไม่ได้ออกมารับการโจมตีเลยคือไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนโจมตีแต่หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าการโจมตีน่าจะมาจากอิสราเอลอย่างแน่นอนเพราะถึงแม้อิสราเอลเองเนี่ยจะยังไม่ได้ออกมายอมรับนะครับว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของพวกเขาแต่ก็มีการเรียกประชุมการทหารเกิดขึ้นมาแล้วก็มีรายงานจากทั่วโลกเลยนะครับผมจากทั้งสำนักข่าวเองหรือว่าจะเป็นแหล่งข่าวอิสราเอลก็ตามก็ต่างพูดว่าเป็นอิสราเอลนั่นแหละที่โจมตีแต่ตรงนี้เองก็ไม่ได้มีการออกมายอมรับแต่อย่างใดทำให้ตอนนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอการโจมตีที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีความรุนแรงมากขนาดไหนและมันสามารถสร้างความเสียหายอะไรได้บ้างบางสื่อก็บอกว่าอิหร่านเองเนี่ย บอกว่าพวกเขาสามารถป้องกันได้หมด เพื่อที่จะให้เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ลุกลามไปมากกว่านั้น หรือมันอาจจะเล็ดลอดไปได้นิดหน่อย แต่มันเกิดความเสียหายที่มันไม่ได้เป็นความเสียหายที่ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันดูสงบลงขึ้นนะครับผมแต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เองเนี่ยไม่มีแหล่งข่าวใดเลยที่สามารถชี้แจงได้อย่าง 100% นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอิหร่านบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือการโจมตีเนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแหละ อันนี้รู้แน่ว่าเกิดการโจมตีขึ้นจริง ๆ การโจมตีนั้นถูกทำโดยลักษณะการปล่อยโดรนไปครับ ซึ่งโดรนอันนี้เองไม่ได้เป็นโดรนอันตราย ไม่ได้เป็นโดรนที่มุ่งหวังในการโจมตีในรัศมีใหญ่ๆ เป็นโดรนขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็มีหัวรบขนาดเล็กติดเอาไว้ เพื่อที่จะทำให้การโจมตีเนี่ยมันไม่ลุกลามไปยังพื้นที่ที่ไม่ต้องการ เพราะว่าการโจมตีตอบโต้ลักษณะนี้เนี่ยถ้ามันลุกลามรุนแรงเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคได้เลย ทางอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเนี่ยต่างรู้ดีนะครับว่าเวลาการโจมตีแบบนี้มันต้องเลือกอะไรยังไงบ้าง ซึ่งอิหร่านเองตอนโจมตีก็รู้อยู่แล้วว่าอิสราเอลจะต้องสกัดได้ และมันจะเล็ดลอดไปได้ประมาณไหน ก็ลองทดสอบดูเหมือนกัน อิสราเอลเองก็มีการทดสอบดูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สรุปได้แค่ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็มีการสกัดเกิดขึ้นได้บางส่วน แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าสามารถสกัดได้ทั้งหมดจริงไหมแบบที่อิหร่านบอกนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ก็คือไม่มี damage ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีสงครามน้ำลายอะไรเกิดขึ้นกันมาอีกนะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็บอกเอาไว้เลยว่ามันยังไม่ได้มีน้ำหนักอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมจากข้อมูลที่มันออกมาในตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่านี่แหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จากการโจมตีของอิหร่านโดยอิสราเอลที่เกิดขึ้นเมื่อวาน และนี่ก็เป็นรายงานสถานการณ์สงครามสดณตอนนี้นะครับผมที่รายงานมาโดย War World โลกแห่งสงครามนั่นเอง หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขแล้วก็จะฟังข่าวอะไรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ